สวัสดี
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 ครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้จะมารีวิวเกม ดา กอน
แคสแคสเขาเรียกแคสแคส
เออ นั่นแหละ ไอสัตว์เขาเกมอะไรนะปาล์ม
Operation Flashpoint Flashpoint
I hear transports. Sounds like a convoy.
Dragon rising
โอเค
โอเค เป็นเกมทหารสมจริงนะดู
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอ่าเกาะเกาะน้ำมันแถบประเทศญี่ปุ่นนะ
สมจริง น้ำมันเหรอวะเดี๋ยวกูไปดูก่อนจุดไฟแล้วลุกเปล่า
อเมริกากับอเมริกากับจีนแม่งแย่งน้ำมันกันจะไปไหนมานี่
เดี๋ยวจะไปจุดไฟดูว่ามันน้ำมันหรือเปล่า
มาร์คมาเอ็ม พี ห้า ดิ มาร์ค เอ็ม พี ห้า ดิมาร์ค เอ็ม พี ห้า เอา เอ็มพีห้าใส่
เฮ้ยพวกมึง
ให้ไงอ่ะอ๋ออ๋อแป๊บ
เอา
เฮ้ยพวก
นึงแป๊บนึง
ใส่เอาใส่
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูเก็บปืนก่อน
ไอ้กูขอ เอ็ม พี ห้า
เอ้ยกดไม่ได้ปาล์มเอาเอาเอา
เฮ้ยเชี่ยไม่มีอะไรให้กูเลย
ไอ้ชิ้นไหนมันกดอยู่ไม่เห็นเหรอ
ไม่เอาเฮ้ยไปเถอะไอ้เหี้ยเสียเวลา
เอา เอ็ม พีห้า เร็วๆอย่า เอ็ม พีห้า
กดไม่ได้อ๋อได้ละ
ยิงไก่
In position.
เอ็ม พีห้า
มาอย่าเกรียนดิไปไปไปจะไปยิงไก่
Hostile sighted.
เร็วๆเร็วๆสัตว์ยิงหัวแม่ง
เอากดไม่เอาให้ไงอะปาล์ม
เอาปืนเลือกปืน เอ็ม สี่ มา
เฮ้ยเสียเวลากู
อ่ะแล้วไงต่อ
เออแล้วก็
โอ้โหเสียเวลา
แล้วก็ไป
กดออกแล้วกูจะให้ เอ็ม สี่ ติดกล้องมึง
เฮ้ยไปไวเสียเวลา
เอ็ม พีห้า นี่มัน เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ไอ้สัตว์
เอากดใหม่ดิ
โอ้ยเสียเวลา
ไปวันนั้นป้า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 ไอ้นายแม่งกด
เอาเลยมา
เฮ้ยนี่ไก่ของเราฮะเออลูกน้องฮะลูกน้อง
เฮ้ย มันตะมันฟังคำสั่งกูกูเป็น leader
เออ ปาล์มแซมเออซีโร่
เออ
ก็ลูกน้องผมเหมือนกันนะครับ
ไม่ใช่แล้วมึง
ลูกน้องกู
ตั้งแต่สิบสอง ครั้งแล้วนะมึงเจอ
Follow me.
follow me follow me follow me อ่าเราต้องวิ่งไปธง
ใหม่ไหม
ธงสีเหลืองๆเนี่ยแหละครับ
ปาล์มมึงจะยิงหาป้าปาล์ม
พอวิ่งไปปุ๊บ แล้วเราก็วิ่งไปธงต่อไปอ่ะเหมือนเหมือนเป็นจุดพิกัดที่เราต้องวิ่งตามไปเฮ้ยพวกมึงเดินกันไปไวดิชักช้าเหลือเกิน
ไปเรื่อยๆมึงไปเรื่อยๆ มึงอย่าช้า
เกรียนเว้ย
มึงเห็นไหมกูถือ
มากูอยากได้เอ็มพีห้า
ไปไปไปเฮ้ย
ว่ะ
ปืนอะไร
มันมีธงไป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 
มากูอยากได้เอ็ม
อ๋ออ๋ออ๋อ
พี ห้า
Truck, two
แถบแดงๆที่
มีฉายอย่างเดียว
hundred meters south.
ขึ้นอยู่ข้างบน ข้างบนตรงกลางนั้นไอ้ที่แดงๆนั้นคือข้าศึก
เหรอวะ
แต่ซาว
ใครเคาะอะไรวะ
แม่งรบกวนเลยอิจฉาไม่มีทางอิจฉา
ไอเติ้ลไงไอเติ้ลไงอิฉาอิฉาไม่ได้เล่นแล้วอิฉาไปกินขอนมแม่กินไป เออ
อุ้ย
บอกว่าขอนมไม่ได้ขอนมไอ้สัตว์
Rifleman, two hundred
ไลโฟแมน
แปลว่าอะไรวะ
meters south.
บวกไหมบวกไหม
เดินไปเดินไป
ไรเฟิลแมนไม่ต้องบวกหรอก
ไลไล ไลฟอร์เมนอ๋อ ครีมอาบน้ำผู้ชาย
ไรเฟิลไรเฟิล
โฟมล้างหน้าปะ
หน่วย หน่วยไรเฟิล
ไลฟอร์แมน
อ๋อ นึกว่านึกว่านึกว่าอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ
เฮ้ยเราไอไอไรเฟิลของเราหรือว่าของเขาเนี่ย
ที่ทารัก
ของเราหรือว่าของโจร
ของ
คุณอยากได้ปะล่ะครับ
ของมันสิ
โหของคุณโจร
ของจีน
เฮ้ย โหของคุณจีน
แม่งถูกง่ายของจีนอ่ะ
ทำไมสนิมแดก
เออของแม่งกลาก
อย่างเงี้ยแหละไอพวกมือสองของจีนสนิมกิน
ไอ้เหี้ยเหนื่อย
เยาวราชเยอะแยะ
อืมเยาวราช
หมายถึง
ไปไปวิ่งต่อไป เปลี่ยนเป็นมีดดีกว่าโอ้ถือนานเออว่ากู
ผมแม่งเดินไกลว่ะ
ไปไปไป
เดี๋ยวกูถ่ายมั่งดีกว่า
เหนื่อยเหนื่อย
เอาข้างต้นไม้นี่แหละ
ถ่าย มาร์คจะถ่ายเหรอมาร์ค
เหนื่อย
เออข้างต้นไม้นี่แหละกำลังสวยเลย
เออเออไปไปไปถ่าย
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายถ่ายเออในในดงอ่ะในดงถ่ายเลยก้ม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 เออถ่ายเลย
ถ่ายทำถ่ายทำ ถ่ายถ่ายเออไอ้มาร์คถ่าย เออ
เอออย่ามองกันสิไอายออกออก
ไม่อยาก
เออ
ไป
อะไร
<laughs> อย่ามองทำไม
กูจะดู
ไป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 ไร้สาระว่ะ
เร็ว
เฮ้ยกูไม่ไอ้เหี้ยเผื่อเมื่อกี้เกือบกดลั่นไกลแล้ว
เฮีย แล้วมึงนอนถ่ายด้วยนะเว้ย
โหดเปะล่า
เฮ้ยเสียงอะไร บุกเลยเปล่า
เออเสียงอะไร
ไอ้ปาล์ม
บุกเลยเปล่า
เสียงอะไรเสียงอะไร
ไอ้ปาล์มมันไม่ใช่เล่นคราวนี้แล้วมันไอ้นี่นะ
อะไรมันหลุดอีก
หลุดอีกกูกูร้องไห้เลย
ครั้งที่แล้วก็หลุดไปแล้วนะเว้ยกว่าจะถึงโอ้
กู
เฮ้ยเสียงอะไรวะ ปาล์มอะไรอ่ะ
มอบมอบมอบ
หา
ฮอฮอฮอ
Saber, this is Saber two.
โอเวอร์
Copy that.
หมอบปะ วะ
Proceeding to O P.
ไม่ต้องมอง มันไม่ได้มองมันคุยกันอยู่มัน
Saber two out. All right, Marines, let's get this right.
บอกให้ไปทำอะไรทำนู้นทำนี้
Colonel Masters
ใครคุยกัน
มันบอกให้ไปทำจำ
is The fleet is on its way, which means we have a tight window to take
จรวด ทำลายเรือมัน บอก
อ๋อ ไปยิงเรือ
out the P L A anti-ship missile.
กดเอ็ม
ไอ้ยมันให้ทำจรวด
เพื่อดูนะ
After that,
ทำลายเรือไอ้สัตว์
we move inland and take out the radar linking their SAM sites
อ๋อเอาจรวดไป ทำลายเรือ
มันให้ทำลายอันนั้น
and open the door for the Cobras.
อ๋อไม่ให้ทำลาย จรวดกับเรือ
All clear.
พ่อกับแม่จะมา กลับมาแล้ว
Let's move.
กูก็ไม่เคยเล่น เหมือนกันว่าเกมนี้พออัพคอมอีกได้เล่นเฉยเลย
Let's move let's move ไปกันเถิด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 
อ้อมไหมเนี่ย
อ่าฮะอ่าฮะ
จะอ้อมปะ
ป่าแม่งพากูเล่น
โอ้ยเหนื่อยมีเสียง
เฮ้ยอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
Transport Helo, four hundred meters,
ฮะฮะฮอมา
มอบมอบมอบบน
ไอ้สัตว์
southeast.
ฮอ
ก้ม
เชี่ยมึงก็โอ้โห พูดอะไรให้มันน่าตื่นเต้นหน่อยฮอมาฮอมาฮอมา
อ๋ออ๋อ
ฮอมามอบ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 
มอบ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 
อ๋อระวังระวัง
มอบมอบ มอบมอบ
แม่งบินอยู่ตกตกไอ้ฮอจีนไอ้เหี้ยไม่ได้รับการ
ตู ตู อุ้ยอุ้ยบักเข้าตูด
ซ่อมแซม ไอ้เหี้ย
โอบตูดใครนะจ๊ะเอ้ย
ไปเถอะ
ไปยังฮอ
ไร้สาระไปหมดแล้วระวังฮอจุดโจมด้วยล่ะ
ช่างแม่งเรื่องของแม่ง
ไอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก้มก้มตรงนี้ก้ม
สั่งการ์ดดาฟี่พ่อกูมายิงแม่งเลยเนี่ย
ตรง
รู้จักไหมการ์ด
โอ้ยไอ้
นี้ก้มตรง
ดาฟี่
โหดไอ้โหด
ตรงนี้ก้มตรงนี้ก้ม โอบามามาถอยแม่ง
พ่อมึงไม่ใช่เหรอปามาบัวมาพ่อการ์ดดาฟี่นะเว้ย
กูนี่แหละโอบามาเนี่ยเฮ้ยเนี่ยฮอจู่โจมฮอจู่โจม
ไอ้มาร์ค ไอ้มาร์คพ่อมึงอับราฮัมใช่ไหม
ไม่ใช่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  ฮอจู่โจม
อะไรพ่อกูอีกล่ะ
อ๋อไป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 
เฮ้ย นึกว่าไก่แสงโอ้ไอ้ไหนแสงนี่เอง
ไม่ใช่ฮอจู่โจม
แล้วมึงรู้ได้ไงว่าว่าฮอจู่โจม
ไก่แสง
ดูขนาดดิฮอจู่โจมมันมีปืนกลติดข้างๆด้วย
แล้วมึงเห็นได้ไง
เชี่ย
กดเอ็มไง
ซูมเอาสิ
มึงส่องกล้องเหรอ
ออก
เออ
อะไรเติ้ล อยากมีส่วนร่วม
เออ
Eyes on target.
ไม่ไม่ได้เรียก
Enemy patrols in a two hundred meter area around
Eyes on target
เออ
objective.
ไอ้เติ้ล
How copy? Saber, this is Saber two.
กูกำลังโอ้ โหถ่ายทำกันอยู่
Copy that. Out.
จะจะถึงแล้วอีกสองร้อยเมตรพวกเราฟิตกันหน่อย ไอ้ไอ้ม้าไม่เช้าว่ะซีโร่อะไรเนี่ย
ยิงแม่งเลย
ไอ้เหี้ยจิ้มกูเหรอ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
เอาวิ่งหอบ
เฮ้ยถ้าถ้าสมมติว่าวิ่งเนี่ยเรามีดมันแกว่งกันอ่ะเราวิ่งไปข้างๆกันมันแกว่งโดนเพื่อนเพื่อนจะตายปะวะ
ลองปะล่ะ
ลองปะล่ะ
เฮ้ยอย่าฟันนะเว้ย
ถ้ามึงไม่กดคลิกซ้ายอ่ะถ้ามึงไม่กดคลิกซ้ายอ่ะ
เอออย่าอย่าอย่า
เคยลองไหมไหน
เนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มี
อยากกิน
ไปไป
อะไรเกิดขึ้น
ตะกั่วไหมไหน
บ้านกันโอ้ขี้เกียจวิ่งย่อแล้ววิ่งแม่งตรงๆนั่นแหละ
เออตรงตรงไม่เลย
ไก่ไม่เห็นหรอก
ไก่ไม่เห็นเปี้ยงไงไหนตายคนแรกหายดู
โหมันเป็นไก่
ไอ้ตรงนี้ต้องตรงนี้ต้องการ sniper นะ
มันเป็นไก่ระดับสองดาวเว้ย
เออกูนี่แหละ
ตรงนี้ต้องการ sniper
มันโหดจริงมันต้องไก่ห้าดาว
sniper
มามึงนำไปก่อนเลยเดี๋ยวรอกูสั่งยิง
แล้วแล้วยิงตรงไหนอ่ะเออ
ไอ้มาร์กเหรอไอ้มาร์ค
เอ้ยมึงเป็นเพื่อนกูหน่อยดิกูเหงา
return file return file
เออกำลัง
วิ่งไปวิ่งไปนำไปนำโด่งไปนำโด่งไหม
เฮ้ยโม่ปูน
เฮ้ยถึง checkpoint แล้ว
Saber. This is
ไอ้โม่ปูน
ได้ได้ได้แล้วป้า
Saber.
มามาตรงนั้นน่ะ
ฟัน
Position.
ฟัน
ตรง
ยิงเลยเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาตรงตรงกูดิ
จรวดอ่ะเห็นปะ
ยิงเลย
เห็นปะ
กู
เปล่าปา
ตรงจรวดอ่ะ
ไม่ตายหรอกสัตว์
อ๋อเห็นแล้วปาทำไมเหรอ
มึงเฮ็ดอะไรเนี่ย
Saber two out.
มาตรงนี้มาตรงนี้
ไหนไหนไหน
ซุ่มตรงนี้ซุ่มตรงนี้ แล้วก็สอยมันทีละตัวเลยเรียงตัว
อ๋อ ปาออกไป
กูอยากมีส่วนร่วมว่ะ
อย่านะ
ทำไม
มึงมาแอบในบ้านกูมา
ไม่เอาอยากสอยด้วย
เอาเลยนะปา
มาดูเอ้ยศพใครวะเนี่ย
เอาเลยป่ะปาเอาเลยป่ะ
ไหนไหนไหน
คุ้นๆว่ะ
อุ้ย
ปายิงเลยปะเนี่ย
ยิงเลยยิงเลย
เฮ้ยนานแล้วโอ้โห
Inbound.
ไอ้
ดูท่าทางตายนาน แล้วอะ
Copy that, Saber three.
ยิงให้โดน ดิ
We'll take it from here.
โห
ตายแล้วหนึ่ง ไง
Saber two out.
ไอ้ที่นี่แม่งตายนานยังวะเนี่ยกี่ปีแล้ววะ
สอง
น่าจะนานแล้ว
ดู
ประมาณเท่าอายุพ่อไอ้มาร์กอะ
มาดูคนในมาร์กยิงครับ
ตายแล้วปาล์มตายหมดแล้ว
ยังไม่หมดมึงดูใน map ดิ
ยางยางมึงดูขีดขีดดิ
Target, Rifleman, is eliminated.
อ่ะตายแล้ว <laughs> ล้มล้ม
ไหนไหนกูอยากเฮ้ย
Rifleman, one hundred meters north.
เห็นคนเลือดแล้ว ยิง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 
คนละลูกนอนนะ
ยิงยิง ยิงยิง
ไหนวะปาล์มไม่มีอ่ะ
เดี้ยง เฮ้ยกูเห็นนี่กูเห็นอยู่
ตายหมดแล้วตายหมดแล้วน่าจะตายหมดแล้วเฮ้ยเฮ้ย
ยางยางยางเฮ้ยจะ วิ่งผ่านหาแม่มึงเหรอ
ไอ้เหี้ยใครยิง sniper
ไอ้เชี่ย
เฮ้ยรักษามัน
หมดแล้วปาล์มหมดแล้ว
จิ้มมันจิ้มมัน
แล้วมันจะวิ่งผ่านทำไมวะไอ้ควายเอ้ย
หมดแล้วหมดแล้ว
จิ้มมันจิ้มมัน
เดี๋ยวจิ้มก่อน
เร็วก่อนแม่งตาย
ไวอาก้า
เอา
จิ้มมันดิเออ
จิ้มอยู่เออเออ เออ
เอา
เออ
ว้า
เอาอยู่ดีลุกอีลุกเอาอีกว่าเออ
จะรู้ เฮ้ยไอ้เหี้ยมันมันสวนมาแล้วมันสวนมา
หายดีแล้วไม่เป็นไรโอ้ sorry อะไรมา
อยู่ไหนอยู่ไหน
นั่นไงนั่นไงได้เห็นแล้ว
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะน่ะ
ไปหนึ่งดอกเอาไม่ตายไม่ตาย
ตายแล้ว
ยัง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 
ถ้าจะหลุด
ยัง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 
ยังยัง ตายแล้วโอ้จิตซ้ำเลยไอ้โหดหลายเลยไอ้
ไปไปไป ไปไปบุกไปบุกไป
ไอ้ ไอ้กอดอปอเอ้ย
บุกไป
ให้กูนำตลอดพวกมึงเออ
นำอะไรโหมึงเกียร์เองเฮ้ยจรวดกูอยากขี่ปั๊มกูอยากขี่จรวด
หมอ มึงจะไปหาบัตรไลเยียเหรอ
กูจะไปขี่จรวดกูเฮ้ยกูอยากขับรถ
เฮ้ยไอ้มันยังไม่ตายเอ้ยมันตายแล้วมันตายแล้ว
เฮ้ยป้าไอ้ไง
ยังไม่ตายเหรอซ้ำซ้ำยังไม่ตาย
เฮ้ย มันให้วาง ซี โฟ สัตว์ออก
กูอยากขี่จรวดอะ
เฮ้ย ไหนจะขี่ป่ะปา
Body found. One of theirs.
จรวดจรวด
เคลียร์
ขี่วะล่ะขี่ป่ะ
จรวด
ขี่ป่ะล่ะ
ทำไมอ่ะ
จะขี่ป่ะล่ะ
มันให้วาง ซีโฟ
มึงจะฆ่ากูเหรอ
เดี๋ยวแป๊บแป๊บเก็บเก็บ
ไม่ได้บอกจะฆ่าสักหน่อย
เฮ้ยกู
อาวุธก่อน
นะปาล์ม
สอยจรวดได้ปะ
เก็บอาวุธ
สอย
โอ้โหเฮียนี่ซนและซน
เฮ้ยนายอย่าเสียงดังเดี๋ยวแม่งรู้
โหเสียงดังก็อื้อหือไอ้เหี้ยเชี่ยพวกนี้แม่งมารยาทงามมาจากไหนวะเนี่ย
นะ
ไอ้เหี้ยเสียงดัง
Charge set.
ปาล์มวิ่งมา
หนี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 
ก็ไม่ได้
เลยปาล์ม
เสร็จแล้วเสร็จแล้วหนี
เฮ้ยกูเข้าไปในเต็นท์นี้ไม่ได้เหรอวะ
อ๋อเหี้ย
จะจะเบิดหัวมึงอ่ะ
<laughs> ปาล์มดูดูภาพอันน่ารักหน่อยปาล์มดูภาพอันน่ารัก
ตุ้ม
ตูมว้าว
ซีเบิร์ม
รีบวิ่งเถอะเดี๋ยวแม่งรู้
เฮ้ยมีกล่องอะไรให้กูเก็บด้วยวะ
Saber, this is Saber two.
เฮ้ยมีกล่องมาให้เก็บด้วยเว้ย
Sunburn launch vehicle located and
เก็บดิ
กล่องอะไรวะ
eliminated. How copy?
ระเบิดอยู่ในนั้นด้วยปาล์ม
Over.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูเดินผ่านแล้วมันมีอะไรให้กูเก็บวะ กล่องนี้ปะวะ
ไอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยแม่ยุงกัด
ตรงนี้ใช้ความฉลาดหน่อยนะทุกคน
เลือด
เฮ้ย
ทำไง
เลย
มึงวางทำไมอ่ะ
Saber, this is
ระเบิด
ตรงนี้
Saber two. Copy that.
ไม่เห็น
มีกรีดด้วย
Over.
เนาะน่ะแผนที่อ่ะทหารเดินกันอยู่สามคน
โอ้ยเดี๋ยวกูสอยเองเดี๋ยวกูสอยเอง
มา snipe snipe
อยู่ตรงไหนปาล์มอยู่ตรงไหน
เฮ้ยอย่าอย่าสอยอย่าสอย
อยู่ไหนปาล์ม
ตามมาตามมา
กูเปิดแล้วอ่ะ
เฮ้ยนายอย่าโซนดิ
Saber, this is Saber two.
เฮ้ยหอจู่โจมไอ้เหี้ยก้มก้ม
Copy that.
เฮ้ยหมอบ
ก้ม
move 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 move
ไอ้เหี้ยมาก้มดิ
ไอ้เชี่ยมาร์คหมอบดิ
บน
มองไม่ได้
มาร์ค
หัวมึงอ่ะ
อะ
ไอ้เชี่ยมาร์คกดแซดไอ้เหี้ย
ไม่ได้
Saber, this is Saber two.
ไอ้เหี้ย
เออ
Thanks for the assist. Out.
ถ้าเกิดมันเห็นนะมึงตายมาไอ้สัส
อย่าคุยเสียงดังเดี๋ยวหมอบเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องบินได้ยิน
มันบินอยู่บนหัวเรา
เกี่ยวไหมวะอยากจะรู้อ่ะ
เชี่ยโคตรน่ากลัวเลยสัตว์เอ้ย
อยู่ไหนละปั๊บไอ้ไอ้ไอ้ ปั๊บปั๊บ ไอ้ไอ้
กูรู้แล้วสัตว์เงียบเงียบเงียบ
โอ้ย ไอ้ไอ้
เชี่ยมาคันหาพ่อมึง
ไอ้เชี่ยมาร์คนั่งนิ่งๆดิสัตว์อย่าซน
เชี่ย คอแม่ง รอเฮียเลยวะ
ไอ้เชี่ย
ซื้อเต้าหู้ไงไปเลย
ไปยิงไกลส้นตีนดิ
นี่มันมันผ่านมายัง กูมองได้ไหมอ่ะ
ไอ้เชี่ยคอแม่งซื้อเต้าหู้เสร็จแล้ว
มันมาอะไรวะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอเคจะออกจะออกจากรัศมีแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวป้าเล็ก
คานไปคานไปก่อน มันมามันแม่งซื้อเต้าหู้ไอ้เหี้ย
ก๋วยเตี๋ยวป้าเล็ก
ไปเลย
เอ้ยมัน
แน่
ป่ะปาล์ม
มันเอ้ยมันโทรสั่ง เค เอฟ ซี อยู่เว้ย
มามันพิซซ่า
ปาล์มปาล์ม
โทรได้เมื่อกี้
ฮัทป่ะ
<laughs> เดินไปเดินไป
สั่งมันสั่ง เอ เค พ่อไอ้ดอยอยู่
เออไอ้ตรงนี้ตรงนี้
เดินแล้วเหรอเฮ้ยพวกมึงเดินหรือคาน
ฉลาดหน่อย ก้มก้มก้ม อ่ะไอ้ไอ้ไหนอ่ะ
กูอยู่ข้างหลังสุด
โอ้โหตากล้องแม่งโคตรช้าเลย
เอ้าไอ้เหี้ยกูกลัว
ยิง ยิงแม่งเลยไหมยิงตากล้องแม่งเลยไหม
ว่าเหี้ยอะไร ไปไหนโอ้
กูเล่นมาสิบรอบกูยังไม่กลัวเลย
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วบอกไว้ให้กูอย่าบูพอกูบูมึงก็บ่นกู
เหรอ
ก็ให้มันตามมาด้วยกันเผื่อเพื่อนเจ็บเลย
มึงบูแบบฉลาดหน่อยดิเออ
เอ้าก็ผัวพวกมึงตายได้ตายกูจะได้เหลือไง
ไอ้สัตว์ไอ้ไอ้
They're
เดี๋ยว
หน้าต่างหน้าต่างหน้าต่าง
searching for us.
เฮ้ยมองมองมอง
หลังมา
อัดอัดเลยอัดเลยฆ่าฆ่าฆ่าอืม
หนึ่งศพ
Contact. Rifleman, one hundred meters
โดนด้วยเหรอวะ
One shot one kill เว้ย
east.
sniper อ่ะ
กูยิงโดน
เฮ้ยมันมันสวนมาแล้วแต่ดักแต่ดักมา
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปฆ่าหมกบ้านเอง
Contact. Rifleman, fifty meters, northeast.
ไอ้ไหนแม่งยินเหมือนแบบว่าโลกโลกโลกนี้มันมีความสุขจังเลย
กูเจอแล้วกูเจอแล้ว เฮ้ยช่วยกูดิช่วยกูดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไหนเจ็บ มึงจะไปบู๊ทำไม
They know we're here.
กูแว้น
ฉีดยาเลยฉีดยาไวอาก้าเลย
เฮ้ยช่วยกูดิพวกมึงมาใกล้ๆดิ
ใส่แว่นกัน
เออว่า
ฉีดไวก้าเลยเร็วๆเดี๋ยวตาย
Officer, zero meters east.
เฮ้ยไวก้าหมด
ใช่
นานเรียบร้อยมึง
โอเคเดี๋ยวกูคุ้มกันไหนเอง
เฮ้ยภาษาจีน เป็นภาษาจีนมาร์คบรรเทาอาการปวดด้วยพาราเซตามอลไปก่อน
มีไหนปาล์มระเบิดว่าอะไร
นี่ไงนี่ไงพาราเซตามอลเนี่ย
ป่วยแม่
ให้มันไปดิ
บรรเทาอาการ
งระเบิดให้กูแดกไอ้สัส
บรรเทาอาการปวดอยู่พาราเซตามอล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ อ๋อ
อ่า จะมันแค่หายเจ็บนะไนท์แต่มันมันไม่ถาวรนะเว้ยเฮ้ย
เอออ๋อ อ้า
อะไรวะ
กูไม่น่าฉีดยาไวอาก้าให้แม่งเลยรู้สึกว่ากูจะฉีดผิดด้วยซ้ำมั้ง
อุ้ย ไหนว่าปาล์มอยู่ไหนอยู่ไหน
ไอ้กูเหมือนกูได้ยินเสียง วันนึงวันนึง ตามมาตามมา
โอเคเต็มเลย
โหเมื่อกี้กูเห็นเป็นหืมไอ้เหี้ยโคตรพ่อโคตรแม่แม่งเลยอะ
พ่อแม่งสั่งมาเกิดเยอะเฮีย
กูกูขึ้นบันไดได้ป่าวะ
ปาล์มไปไหนวะอุ้ย
เฮ้ยหอหอไอ้เข้าบ้านเข้าบ้าน
ลบลบ มอบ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 
Contact.
เข้าบ้านเข้าบ้าน
กูอยู่ในบ้านแล้ว
ไอ้เหี้ยเข้าบ้านเข้าบ้าน
ไอ้พวกมึงไม่ต้องห่วงกูกูอยู่ในบ้านแล้ว
ไอ้ยปาล์มช่วยด้วย
อ่าเข้าบ้านเร็วเข้าบ้าน
ไอ้พวกมึงไม่ต้องห่วงกูกูอยู่ชั้นสอง
เฮ้ยโห
โอ้โหหอหอตรงหัวกูเลยปาล์ม
มาหายแม่มึงเยอะแยะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ปาล์มตายไอ้ปาล์มตายไอ้ปาล์มขึ้นมาบนบันได
เข้ามาจากไหนวะ มันมันอยู่ตรงไหนอ่ะมันยิงกูอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย ปาล์มอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนมาหมดอ่ะ โอ้โหโอ้โหเมนิกหาแม่มึงเหรอ โอ้โหโอ้โหฮอโคตรแว้นอ่ะสัส
แต่ละคนโคตรเจ็บเลยอะ
เฮ้ยฮอมันอยู่บนหัวเราเว้ย
จะตายแล้วเอื้อขอความช่วยเหลือ
ปาล์มใช้ใช้ยาใช้ยาพาราไงปาล์ม
เอื้อ ห่วยพาราน
ปาล์มตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
เอ้า
พารามันต้องใช้ช่วยเพื่อน